หลังจากเก็บเกี่ยวนี่น้องชามองดูแล้วต้นโทรมไหมคะ
หลังจากเก็บเกี่ยวที่เรามองดู
ส่วนน้องชาเก็บผลผลิต ก็คือหมดสวนในช่วงเดือนไหนคะ
ก็ถ้าเป็นในส่วนของผมก็จะหมดในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวเราฟื้นต้นยังไงบ้างคะ
ก็ อย่างในปีนี้นะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ย ปริมาณฝนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ เราก็จะเริ่มใส่พวก สารแก้ดินกรดไปก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราเข้า แล้วหลังจากนั้นสักประมาณ 10-15 วัน เราก็จะลงด้วยอะมิโนฮิวมิก ผงนะครับตาม หรือว่าเป็นแบบเม็ดก็ได้ในช่วงนั้นที่ฝนตกหนัก เราจะใช้เป็นแบบเม็ดนะครับ ลงตามไป อาจจะใช้ ก็ ที่สวนจะใช้อยู่ประมาณต้นละ 5-6 กิโลกรัมครับผม ต่อต้น เพื่อกระตุ้นรากให้เขากลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเก็บลูกเนี่ย รากเขาจะชะงักไป ต้นเขาจะ ชะงักไปไม่ออกไปใหม่ ไม่มีการออกไปใหม่ เพราะว่าเราทำสารไปด้วย ทุกอย่างมันจะหยุดหมดเลย การที่เราใส่อะมิโนฮิวมิกไปกระตุ้นอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้รากเนี่ยเขากลับมาเดินอีกครั้งหนึ่ง เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่ง ครับ แล้วก็พอหลังจาก ที่เราใส่อะมิโนฮิวมิกไปแล้ว ก็เป็นถึงช่วงที่เราต้องการจะดึงใบใหม่ แล้วก็ให้เน้นไปที่ปุ๋ย633 ครับ 633 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นใบ ให้ใบใหม่มันรัดออกมา แล้วก็ช่วยให้ใบ แบบว่าช่วยให้ยอดแตกแบบสม่ำเสมอ ให้ใบใหญ่ ให้ใบเขียวมันอะไรเงี้ยครับ หลังจากที่เราเก็บลูกไปนะครับ เก็บผลผลิตไป แขนงที่ออกมาตามกิ่ง เราก็เริ่มแต่งเลยครับ ก็เริ่มแต่งในช่วงนั้นเลย เพราะว่าการที่เราใส่ปุ๋ย 633 ไปเนี่ย พวกแขนงจะได้ไม่มีการแย่งสารอาหารจากปุ๋ยตัวนั้น ปุ๋ยที่เราใส่ไปมันก็จะมาเลี้ยงถึงใบนะครับ ปลายใบ ได้ครบ แล้วก็ยอดเขาจะแตกแบบสม่ำเสมอไม่ไปเลี้ยงพวกแขนง
หลังจากเก็บเกี่ยวนี่น้องชามองดูแล้วต้นโทรมไหมคะ
หลังจากเก็บเกี่ยวที่เรามองดูต้นไม่โทรมเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราบำรุงด้วยสูตร 5 เสมอของสิงโตน้ำเงินตลอดเวลาในช่วงที่ มีดอก เป็นลูกไข่ไก่แล้วก็ช่วง ระยะที่แบบว่าเลี้ยงลูกให้โตเนี่ยครับเรามีการบำรุงด้วยสูตร 5 เสมอตลอดเวลาควบคู่ไปกับสูตรปุ๋ยสูตร 824 หรือพวก 15 5 25 อย่างเงี้ยครับผม ก็เราจะใช้ตัวรองเสริมตัว 5 เสมอเนี่ยตลอดเวลาเลย พอเราตัดลูกไปแล้วทำให้ต้นเนี่ยไม่โทรม
ต้นจะโทรมไม่โทรมขึ้นอยู่กับ การที่เราดูแลมาก่อนหน้านี้ที่เขาจะติดผลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้าหรือว่าในระยะเวลาที่ติดผลเราก็ต้องดูแลให้ดี ก็ปุ๋ยถึง ยาถึงต้นก็ไม่โทรมครับผม
ผลิตภัณฑ์ที่น้องชากล่าวถึงนี่สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็สั่งซื้อได้ที่เพจ ปุ๋ยตาสิงโตน้ำเงินนะครับ แล้วก็ แอปส้มนะครับผม Search คำว่าปุ๋ยตราสิงโตน้ำเงินนะครับ ก็ในนั้นสามารถกดคลิกใส่ตะกร้าแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ มีส่วนลดค่าขนส่งให้
ท่านไหนอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox เพจสิงโตน้ำเงินได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบ คอยให้คำแนะนำนะคะ
ครับใช่ครับ
หรือว่าถ้าใครอยู่ที่จันทบุรีสามารถไปที่หน้าร้านของน้องชา
ก็
พิกัดอยู่ที่ตรงไหนคะ
ฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็เป็นร้านหจกจิระพานิชนะครับจำหน่ายพวกอุปกรณ์ ท่อ PVC แล้วก็เคมีเกษตรครับผมผลิตภัณฑ์ตราสิงโตน้ำเงินมีครบทุกอย่างนะครับที่ร้าน ก็อยู่ที่บ้านหนองค้าตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
ขอบพระคุณน้องชามากๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามน้องชาด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ